ต่อมาครับคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้อที่ สิบสี่ นะครับ ไฟฟ้ากระแสนะครับ ก็คือเรื่องการคำนวณเนาะกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าเป็นหลักนั่นเอง ต่อมาครับคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้อที่ สิบสี่ นะครับ ไฟฟ้ากระแสนะครับ ก็คือเรื่องการคำนวณเนาะกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าเป็นหลักนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเรื่องไฟฟ้ากระแสนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอดีตชาติเมื่อนานมาแล้วนะครับ เขามักจะออกข้อสอบเป็นไฟฟ้ากระแสสลับกัน เพราะกระแสสลับมันมีความยากมากกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยเอาออกจากหลักสูตรไปเยอะมากแล้วมันเหลือนิดเดียวเหลือไม่เยอะนะครับ ก็ก็ไม่คิดว่าจะออกสอบนะครับ ตัวที่ออกสอบได้จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของไฟฟ้ากระแสตรงให้เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยน่าจะออกสอบเยอะมากกว่า วันนี้เนี่ยพี่ก็เลยเอาตัวข้อสอบนะครับเป็นตัว A-Level ฟิสิกส์ปี หกหก เนี่ยมาให้ได้ลองทำกันนะว่ามีความรู้พอทำได้ไหมนะครับลองดูข้อนี้กัน สิบสี่เนี่ยเราบอกว่าเรามีลวดโลหะชนิดหนึ่งนะครับมีความต้านทานต่อความยาวอันนี้ไม่อันนี้ฟังนะฮะเอ่ออันนี้เนี่ยครับไม่ใช่ความต้านทานเฉยๆนะเป็นความต้านทานต่อความยาวนะครับ ศูนย์จุดห้า โอห์มต่อเมตรอ่ะเดี๋ยวก็ต้องไปหาว่ามันกี่เมตรอะถูกไหมใช่ไหมครับนำลวดชนิดนี้มาทั้งหมดนะครับจำนวน สอง เส้น ยาวเส้นละ ห้าสิบ เซนคือ สอง เส้นเส้นละ ห้าสิบ เซนมันก็รวมเมตรหนึ่งพอดีป่ะงั้นความต้านทานของลวดโลหะสองเส้นเนี่ยรวมกันก็โอห์มเดียวทันไหมครับได้ไหมอ่ะทุกคนมีความรู้ละเรียบร้อยนะครับเอาไปต่อครับกับตัวต้านทานนะฮะ หนึ่งจุดแปด โอห์มอันนี้คือตัว R แน่นอนนะครับอยู่ในรูปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเป็น R อันนี้เรียก อาร์ สอง ก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยว อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ครับเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาตัว ศูนย์จุดห้า โอห์มอ๋อที่พี่พูดผิดป่ะใช่ไหมมัน ศูนย์จุดห้า โอห์มต่อเมตรถูกไหมฮะมันสองเส้นรวมกันเมตรหนึ่งรวมกันก็ก็แค่ ศูนย์จุดห้า โอห์มจริงป่ะใช่ไหมครับงั้น อาร์ หนึ่ง เนี่ยแค่ ศูนย์จุดห้า โอห์มนะครับไม่ใช่ หนึ่ง โอห์มนะ ศูนย์จุดห้า โอห์มนะครับ อาร์ สอง ก็ หนึ่งจุดแปด โอห์มและก็แบตเตอรี่ครับขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับตัวนี้ก็จะเรียกนะครับว่าเป็นเอปซิลอนแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนาะเอปซิลอนนะครับมีความต้านทานภายในด้วยนะครับอีก ศูนย์จุดสอง โอห์มนะฮะโอ้เยอะมากเลยอ่ะอันนี้ R เล็กนะครับดังรูปก็คือรูปนี้เลยได้ไหมครับรูปนี้บอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะถามว่ารู้ไหมครับว่าอิเล็กตรอนนะครับที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดนะของตัวต้านทาน หนึ่งจุดแปด โอห์มเนี่ยในเวลา หนึ่งจุดหก วินาทีเนี่ยมีจำนวนกี่อิเล็กตรอนคืออย่าไปกลัวนะเวลาเขาถามจำนวนอิเล็กตรอนมันมันไม่ได้ยากจริงป่ะใช่ไหมครับถ้าถามจำนวนอิเล็กตรอนเราก็ต้องไปนึกถึงสูตรที่มันมีตัวของประจุมาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะทันไหมก็ต้องนึกถึงสูตรกระแสไฟฟ้าจริงป่ะใช่ไหมครับเราก็จะย้อนจากกระแสไฟฟ้าเนี่ยไปหาว่าเออมันมีอิเล็กตรอนผ่านกี่ตัวกี่อนุภาคทำนองนี้อ่ะเริ่มกันเริ่มกันนะครับก็ข้อนี้เนี่ยชัดเจนนะฮะเขาถามหาจำนวนเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะให้เป็นตัว n แล้วกัน n ใหญ่นะครับจำนวนอิเล็กตรอนนะอ๋อจริง n เล็ก n เล็ก n ใหญ่ดีวะขอเช็คนะกำลังคิดอยู่ว่าเป็น n ใหญ่แล้วครับ n ใหญ่นะ n ใหญ่ดีกว่านะครับแล้วก็ในเวลา หนึ่งจุดหก วินาทีเนี่ยเป็นเดลต้า t อิเล็กตรอนแต่ละตัวนะครับมีขนาดประจุนะ หนึ่ง นึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า คูลอมป์จบไปครับงานแค่นี้ก็ไม่ยากครับงานค่อนข้างชิลนะครับนะก็เดี๋ยวจะขอเริ่มอย่างนี้ก็คือว่าเดี๋ยวไปหาก่อนแล้วกันว่าตอนนี้กระแสเนี่ยที่มันไหลผ่านอันนี้ทั้งหมดเนี่ยกี่กี่แอมแปร์โอเคป่ะกระแสไหลในวงจรเนี่ยกี่แอมแปร์ได้ไหมครับตัวนี้หาตัว I ซึ่งเราก็รู้ใช่ไหมครับวงจรนี้มันเป็นวงจรอนุกรมจริงปะทั้งหมดเลยเนาะงั้นกระแสไหลผ่านเท่ากันทุกตัวนะครับหากระแสตรงไหนก็ได้โอเคไหมพี่ก็จะเริ่มนะครับขอเริ่มว่าโอเคนะจากนะครับจากเขียนว่าหา I ดีกว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะหา I I คือกระแสรวมเลยนะดื้อๆเลยนะครับดื้อๆแบบนี้เลยอยากหากระแสรวมครับทำยังไงครับจะไปกลัวอะไรอ่ะจริงไหมก็ใส่สูตรสิถูกไหมครับสูตรมีสูตรเดียวนะครับสูตรก็คือ epsilon นะแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับเท่ากับการเอากระแสคือตัว I นะเขียนตัว I เข้าไปคูณกับตัว R คือ R รวมในวงจรทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปบวกกับความต้านทานภายในแบบนี้โอเคไหมซึ่งตอนนี้กลายเป็นอะไรฮะ epsilon เนี่ยเท่ากับอ๋อ หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับใส่ หนึ่งจุดห้า เข้าไปกระแสเนี่ยอยากได้ตัว R ครับ R ของเราเนี่ยมันจะมี อาร์ หนึ่ง ใช่ไหม อาร์ หนึ่ง เนี่ย หนึ่งจุดแปด นะฮะ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เท่าไหร่โทษครับ อาร์ หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า นะครับบวก อาร์ สอง เนี่ยอีก หนึ่งจุดแปด นะฮะแล้วก็บวกความต้านทานภายในนะครับอีก ศูนย์จุดสอง นะถูกไหมถูกไหมอ่าอันนี้ หนึ่งจุดแปด ไหม หนึ่งจุดแปด นะฮะอันนี้ ศูนย์จุดห้า นะโอเคนะครับ ศูนย์จุดห้า นะเป็น สองจุดสาม เนาะ สองจุดสาม บวก ศูนย์จุดสอง ก็ สองจุดห้า ไหม happy ไหมไม่รู้แต่พอได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้หาตัวกระแสกันนะครับเราจะได้ว่าตอนนี้กระแสของเราเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมหารด้วยอะไรหารด้วย สองจุดห้า จริงปะใช่ไหมครับเอา ศูนย์จุดห้า หารก็ได้หรือจริงเอาเอาจริงไม่ต้องอ่ะเอา สองจุดห้า หารอะไรก็ได้ครับมันจะลงเท่าไหร่ครับลง ศูนย์ แหละ ศูนย์จุดหก ครับข้อที่หารมานะครับจะกลายเป็น ศูนย์จุดหก นะครับแอมแปร์ได้ไหมครับแบบนี้งานตอนนี้ถือว่าเราเรียบร้อยนะครับได้กระแสละเท่ากับ ศูนย์จุดหก แอมแปร์นั่นเองเก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนนะฮะได้กระแสละจากนั้นครับเมื่อเราเนี่ยหาตัวของกระแสไฟฟ้าได้แล้วนะครับขั้นตอนถัดไปครับเราไม่เอาละกระแสเราจะหาตัวจำนวนเลยนะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่จริงปะใช่ไหมครับเราก็เริ่มอย่างนี้ได้ไหมขอเริ่มว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะหาเนาะตัว n ใหญ่กันขอเริ่มว่าจากนะครับอ่ะกระแสคือตัว I ใช่ไหมเกิดจากการเอา Q นะฮะ Q คือประจุทั้งหมดนะครับหารด้วยช่วงเวลานะครับคือ delta T กระแสใส่ไปเลยครับ ศูนย์จุดหก นะครับประจุทั้งหมดเนี่ยคือการนับว่ามีกี่อนุภาคที่เป็นตัวอิเล็กตรอนก็คือคูณเอา n เนี่ยคูณกับขนาดประจุเนาะสิบยกกำลังลบสิบอะไรสิบเก้าได้ไหมหารด้วยช่วงเวลาครับเวลาเนี่ยคือ หนึ่งจุดหก วินาทีนะครับอ่ะใส่เข้าไปครับ หนึ่งจุดหก วินาทีคิดเลขมาครับเราเห็นว่าตอนนี้ตัดได้ไหมสวยๆงามๆไหมครับนะอัดตัดก็ตัดนะครับจากนั้นสิบยกลบสิบเก้าครับย้ายไปหานะมันตกไปข้างบนใช่ปะถูกไหมมันจะกลายเป็นหกคูณสิบยกกำลังบวกอะไรบวกสิบแปดนะครับเราจะได้ว่าเดี๋ยว n ของเราเนี่ยจะเท่ากับหกเนาะคูณนะครับสิบยกกำลังสิบแปดนะครับเอ่อเขียนหน่วยก็ได้ไม่เขียนหน่วยก็ได้นะครับมันคือหน่วยเป็นอนุภาคอะไรเงี้ยไม่ต้องเขียนหน่วยก็ได้นะครับก็ตอบเรียบร้อยครับตอบเป็นหกคูณสิบยกกำลังสิบแปดตอบตรงกับข้อที่สองนั่นเองได้ไหมครับนะข้อนี้เนี่ยเหมือนจะยากเพราะว่าโจทย์ก็ยาวระดับหนึ่งนะครับมีการคำนวณเรื่องของวงจรด้วยแต่บอกกันครับถ้าเป็นวงจรหนึ่งลูปหรือคือวงจรอนุกรมเพียวๆอย่างเงี้ยครับมักจะทำง่ายและมักจะเป็นข้อแจกแต้มด้วยเรื่องของไฟฟ้ากระแสครับจริงๆในเรื่องทั้งหมดในบทนั้นเนาะเออมันจะเริ่มด้วยการหากระแสคืออะไรจริงปะการรวมความต้านทานถูกไหมครับนะการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมแบบขนานนะครับการเอ่อรวมตัวของแรงเคลื่อนไฟฟ้ารวมเซลล์ไฟฟ้าแหละนะครับแล้วก็มาคิดที่วงจรหลายลูปแทนคือสองลูปเนี่ยพอได้นะอาจจะแบบนู่นนี่นั่นอาจจะพอแก้ไหวนะครับก็หลักๆเนื้อหาจะมีแค่ประมาณนี้นะครับก็จบเรียบร้อยครับคุณครับสำหรับเรื่องไฟฟ้ากระแสในข้อที่สิบสี่ของเราผ่านไปเลยนะครับ